สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง เบิร์ดหอม Channel ครับกับรายการเบิร์ดพาหลอน แล้วก็มาอยู่ในถึง อี พี ที่หกกันแล้วครับก็ต่อเนื่องด้วยความหลอนเลยครับผมคราวนี้ผมจะไปต่างแดนบ้างครับผมจะไปเล่า เกี่ยวกับความหลอนต่างแดนบ้างขอเป็นตำนานบ้างก็แล้วกันนะครับเป็นตำนานหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นครับชื่อตำนานฮานาโกะซังหลายคนอาจจะรู้จักหรือหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักลองไปฟังกันครับความหลอนตำนานนี้เป็นยังไง เรื่องตำนานฮานาโกะซังหากจะพูดถึงผีฮานาโกะ คงต้องอธิบายกันหน่อยว่าผีฮานาโกะเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กผมบ๊อบสวมชุดนักเรียนเอี้ยมสีแดงมักสิงสถิตอยู่ในห้องน้ำชั้นที่สามห้องที่สามเสมอจะพบเห็นฮานาโกะได้ในช่วงตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปแม้ฮานาโกะจะเป็นผีที่หลายคนหวาดกลัวแต่ฮานาโกะก็ไม่ออกมาหลอกหลอนผู้คนทั่วไป แต่จะออกมาเมื่อมีคนเรียกเธอเท่านั้น ซึ่งส่วนมากจะมีแต่กลุ่มเด็กนักเรียนที่อยากลองดีฮานาโกะซังเป็นเด็กหญิงสาววัยป หนึ่ง ที่เสียชีวิตในห้องน้ำหญิงของโรงเรียน ช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งมีเรื่องราวเล่ากันว่าฮานาโกะมักจะโดนกลุ่มผู้ชายในชั้นเรียนกลั่นแกล้งเป็นประจำจนกระทั่งวันสุดท้ายของภาคเรียนพวกเด็กผู้ชายเกเรได้ชวนเธอเล่นซ่อนหาและฮานาโกะเลือกซ่อนตัวในห้องน้ำหญิงชั้นสามห้องที่สามจากนั้นกลุ่มเด็กผู้ชายเหล่านั้นก็ล็อกประตูและทิ้งเธอไว้เพียงลำพังโดยตั้งใจจะมาปล่อยหลังเลิกเรียนแต่แล้วเรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นสัญญาณเตือนภัยเครื่องบินทิ้งระเบิดดังขึ้นทำให้ทุกคนเกิดความตกใจกลัวไม่นานเสียงระเบิดก็ดังขึ้นไม่ไกลจากโรงเรียนคุณครูต่างอพยพนักเรียนทั้งหมดไปในที่ปลอดภัยท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความตกใจกลัวและเสียงร้องไห้ของเด็กๆไม่มีใครรู้เลยว่ายังมีเด็กหญิงกำลังติดอยู่ที่ห้องน้ำชั้นสามห้องที่สามแล้วเด็กผู้ชายกลุ่มนั้นก็ลืมฮานาโกะซังเสียงระเบิดยังคงดังต่อเนื่องขณะฮานาโกะซังถูกขังในห้องน้ำท่ามความโกลาหลที่พ่อแม่ผู้ปกครองต่างวิ่งฝ่าควันระเบิดมารับลูกหลานของตนเองไปที่หลุมหลบภัยเช่นเดียวกับพ่อแม่ของฮานาโกะที่พยายามตามหาฮานาโกะแต่ก็ไม่พบหลังจากนั้นไม่นานเสียงระเบิดก็ดังขึ้นสนั่นหวั่นไหว เมื่อระเบิดลงกลางโรงเรียน พังพินาศไปทั้งหลังในพริบตา หลังจากสถานการณ์สงบลง พ่อแม่และครูก็เริ่มออกตามหาฮานาโกะอย่างร้อนใจ กระทั่งพบว่าเธอได้กลายเป็นซากศพในห้องน้ำที่กลายเป็นเศษซากปรักหักพัง สภาพศพเต็มไปด้วยเลือดทั้งร่างกาย และหลังจากนั้นต่างเชื่อกันว่าเธอได้กลายเป็นวิญญาณเร่ร่อนที่อาศัยอยู่ในห้องน้ำหญิงของนักเรียนประถมทั่วทั้งประเทศญี่ปุ่น โดยจะชวนเด็กๆพาเล่นด้วยกันกับเธอ สำหรับวิธีการเรียกฮานาโกะให้เดินไปที่ห้องน้ำชั้นสามห้องที่สามแล้วให้พูดว่าฮานาโกะอยู่ไหม หรือฮานาโกะออกมาเล่นด้วยกันเถอะ หลังจากนั้นให้รอสักครู่ หากได้ยินเสียงผู้หญิงตอบกลับว่า อืม หรือ อยู่ นั่นแปลว่าฮานาโกะอยู่ในห้องน้ำห้องนี้ แต่ถ้าต้องการท้าทายฮานาโกะจนถึงขีดสุด ก็ให้เปิดประตูห้องน้ำเข้าไปพบฮานาโกะ แต่ไม่ขอรับประกันว่าวิธีนี้จะทำให้มีโอกาสกลับออกมาจากห้องน้ำอีกหรือไม่ เพราะหลายคนที่เคยเห็นฮานาโกะเล่าว่า เพื่อนของตนเปิดประตูเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็ไม่ได้กลับมาอีกเลย โดยจะเห็นมือสีขาวซีด ยื่นออกจากห้องน้ำและดึงเพื่อนลงไปในชักโครก ต่อมา ก็ได้มีตำนานอีกหนึ่งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตำนานฮานาโกะซังเกี่ยวกับหมึกแดง โดยมีเรื่องเล่าว่า มีเด็กนักเรียนป หก กลุ่มหนึ่ง เข้ามาท้าทายตำนานผีฮานาโกะด้วยการชวนกันเข้ามาที่ห้องน้ำหญิงในชั้นที่สามห้องที่สามของโรงเรียน และเด็กคนหนึ่งก็ท้าทายฮานาโกะต่างๆนานา พร้อมทั้งเอาหมึกแดงมาละเลงทั่วเรือนร่างแทนเลือด และเลียนแบบท่าตายของเธอด้วยความสนุกขบขัน ปรากฏว่าในวันต่อมา เธอคนนั้นก็ถูกรถบรรทุกชน เสียชีวิตตายอย่างอนาถกลางถนน ในท่าเดียวกันกับที่เลียนแบบการตายของฮานาโกะ แม้กระทั่งเลือดก็ยังออกมาอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน ที่ท้าทายตำนานฮานาโกะซังอีกด้วย เรื่องราวก็จบตำนานผีฮานาโกะซังทุกคน ไม่ยาวแต่น่ากลัว เป็นยังไงบ้างครับ ตำนานฮานาโกะซังของประเทศญี่ปุ่นครับ ห้องน้ำชั้นสามห้องที่สามมันเป็นตำนานที่สามารถลองดีได้ทั้งประเทศญี่ปุ่นเลยนะ ใครแบบว่าอยากลองดีแบบว่าท้าทายอะไรเงี้ย ต้องชั้นสามต้องห้องน้ำหญิงด้วยชั้นสามห้องที่สามไม่แน่ใจว่าประเทศไทยจะทำได้ไหม ต้องลองฮะ แต่ไม่รับประกันความปลอดภัยนะ ผมว่าฟังอย่างเดียวดีกว่า ผมว่าอย่าไปลองเลย <laughs> โอเคครับผม ก็ขอขอบคุณเรื่องจากเพจหลอนสดด้วยครับผม ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ